สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ Beam The Ska อีกแล้วนะครับวันนี้จะมาคุยอะไรกับเพื่อนๆกันนะครับ แม่งสุกกันมานักหนาเลย นะ เป็นอะไร ไอ้ช้างน้อยเลย ไอ้ช้างน้อย Game over รู้แล้วอะไร ปวดขี้ เปียวฟ้า แหก เฮ้ย รอ อะไรดี ส่งที่อะไรมานะสั่งเสื้อใหม่ ถ้า400 บาทนะ อ่ะ สิ่งไม่มีค่า กูด ไปอะไรเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลย ไป ความจำเต็ม เฮ้ย ใหญ่ นั่นก็ใหญ่ <laughs> เฮีย อ้าว ลบเพื่อนกูออกทำไมฮะ เดี๋ยวกูเชิญเข้ามา เพชรอยู่ไหนวะ เพชรนี่ไง เชิญ เร็วเน็ตช้า เน็ตมันช้าชิบหายเลย เฮีย โอ้ย เสร็จยัง ช้าชิบหาย เฮ้ยเหี้ย เร็ว แล้วก็มาแป๊บ กูชุบแม่งแล้วเหี้ย ออก ออก ออกอีกเฮ้ย ก็แรปมาก็ได้ครับ แป๊บนึงเด้อเพชรกูกำลังเชิญมึงเข้า ห้องว่าง แป๊บนึง โอ๊ยทำไมมันเชิญไม่ได้วะ มันลบกูออกจากกลุ่มอะ ออกจากกลุ่มไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ซอละ อีซอละทำอะไรวะ ซอละ ซอละเฟน ฮามิเซสไตล์อินดี้ จะทำไงวะเนี่ย เพิ่มเพื่อน ให้มันเพิ่มขึ้นมาเลยวะ จะจอยกลุ่มยังไง ถ้ากูขึ้นให้คนอื่นเชิญเข้าดิ ว่างว่าง อะไร ลำลอง จิตสังหารการนักฆ่า ใครมันลบกลุ่มคือออกมา เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อก็ได้ครับ โอเคครับ จบเพียงแค่นี้ก่อนครับ